สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ กับอีสานพระเครื่องนะครับ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจนะครับ ติดงานไม่ได้มาพบปะกับ เอฟ ซี นะครับ เป็นเวลาเกือบเดือนนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับ มาเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ แบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ ราคาที่พอจับต้องได้นะครับ ให้ เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมอีสานพระเครื่องนะครับ แบ่งปันนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ คืนกำไรให้ เอฟ ซี นะครับ คืนกำไรให้ เอฟ ซี กับวัตถุมงคลนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะครับ หลายๆองค์นะครับ ของทางภาคอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ หลวงปู่จื่อนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่ หลวงปู่จื่อ วัดเขาตะเงาะนะครับ แล้วก็จะมีของหลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็จะมีของหลวงปู่คีบนะครับ หลวงปู่คีบนะครับ มาหลายๆอาจารย์นะครับ หลายๆท่าน มาให้ เอฟ ซี แบ่งปันให้ เอฟ ซี ก่อนปีใหม่นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี ในราคาเบาๆนะครับ ราคาพอจับต้องได้นะครับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ห่างหาย ก็ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้มาพบปะกับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าติดงานนะครับ ช่วงนั้นเป็นเวลาเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ มาพร้อมกับวัตถุมงคลนะครับ แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนขึ้นปีใหม่นะครับ ก็นำวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์นะครับ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ ในราคาพอจับต้องได้นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับ ไม่รอช้านะครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมาเลยนะครับ แรกนะครับ ปรุงแรกนะครับ จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตะเงาะนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อผางนะครับ ถือฉายานามของท่านเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับ หลวงปู่จื่อนะครับ ท่านมีเมตตาสูงนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับพระผงนี่ครับ ปิดตานะครับ ปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงธูปนะครับ มีเกศาบุตรกีวันต่อโค้ดนะครับ จัดสร้างแค่นะครับ เอฟ ซี ครับ จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับ จะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ จะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆนะครับ ลักษณะคล้ายๆปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ มีมวลสารวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเป็นมวลสารด้วยนะครับ ดูโค้ดครับต่อโค้ดคำว่าเฮงนะครับ เลขโค้ดเก้าสิบห้านะครับ เอฟ ซี ครับดูครับ พุทธศิลป์สวยมากนะครับรูปแบบนะครับดูมือนะครับ นิ้วสวยนะครับ มีจีวรด้วยนะครับมีจีวรนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับ นะครับสำหรับ พระปิดตาจัมโบ้นะครับเนื้อผงธูปนะ พลอยเสกเกษาบวกจีวรนะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์นะครับต่อโค้ดคำว่าเฮงด้านหลังด้าน ใต้นะครับด้านใต้ เลข number เก้าสิบห้านะ เอฟ ซี นะ ผมขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับใน เนื่องในขึ้นปีใหม่นะครับ เนื่องในวันที่จะขึ้นปีใหม่แล้วเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับ ผมเอาองค์นี้ให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับราคาแปดร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มีแค่ร้อยองค์นะครับ เอาแค่แปดร้อยบาทนะครับวันนี้อีสานพระเครื่องจะเอาราคาเบาๆให้ เอฟ ซี นะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี นะครับราคาแปดร้อยบาท นะครับ วันนี้อีสานพระเครื่องบอกเลยนะครับวัตถุมงคลทุกองค์นะครับวันนี้ราคาจะไม่ถึง จะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ จะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สองนะครับก็เป็นปิดตาจัมโบ้เช่นเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับ ปิดตาจัมโบ้เช่นเดิมนะครับ องค์นี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เนื้อผงธูปเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ออองค์นี้นะครับฝังตะกรุดนะครับตะกรุดทองตะกรุดเงินและตะกรุดนาคนะครับตะกรุดสามดอกใต้ฐานนะครับ เอฟ ซี ครับ ตะกรุดสามใต้ฐานนะครับตะกรุดสามดอก ด้านใต้ เลขโค้ดนะครับโค้ด โค้ดก็จะต่อโค้ดคำว่าเฮงเหมือนเดิมนะครับ เลขโค้ด number หนึ่งสี่สองนะ เอฟ ซี ครับหนึ่งสี่สองนะครับปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่จือนะครับ เอฟ ซี ครับ รับประกันพระแท้นะครับ รับประกันพระแท้ได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี เนื้อผงธูป สำหรับปิดตาจัมโบ้นะครับองค์นี้ฝังตะกรุดสามดอกนะครับตะกรุดสามดอกทอง เงินนาคนะครับทองเงินนาคนะครับ เอฟ ซี ครับ จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าองค์นะครับเลขโค้ดหนึ่งสี่ห้านะครับ ต่อโค้ดคำว่าเฮงนะครับ เอฟ ซี บูชาไปเช่าไปก็จะได้เฮงตลอดนะครับ ในวาระดิถีจะขึ้นปีใหม่ปีหกแปดแล้วนะ เอฟ ซี นะ หาวัตถุมงคลที่ ไปบูชานะ ยิ่งต่อโค้ดเฮงได้ปีหกแปดก็จะได้เฮงตลอดปีและตลอดไปนะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเช่นเดิมเช่นเคยครับองค์นี้แปดร้อยเหมือนกันนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาเลยครับ อีสานพระเครื่องวันนี้เปิดแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับดูกล่องครับกล่องแท้เลยนะครับกล่องแท้ของแท้เลยนะ รับประกันพระแท้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อนะ เอฟ ซี นะ เป็นเนื้อช็อกโกแลตนะ โค้ดภาษาจีนซึ่งจะแปลว่ามีความสุขนะครับ โค้ดภาษาจีนนะแปลว่ามีความสุขนะ เอฟ ซี นะ เป็นเนื้อ ว่านนะครับคล้ายๆช็อกโกแลตก็เลยเนื้อช็อกโกแลตนะครับ เอฟ ซี ครับ เลข code number นะครับ เลข code number แป๊บหนึ่งนะครับขออภัยครับ เอฟ ซี ครับ หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าเอ่อหนึ่งเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งเก้าสี่เลข code number หนึ่งเก้าสี่นะครับ โค้ดภาษาจีนนะครับโค้ดภาษาจีน นะครับ เอฟ ซี ซึ่งจะแปลว่ามีความสุขนะครับ เอฟ ซี โค้ดภาษาจีนแปลว่ามีความสุขนะ ดูครับมวลสาร สุดยอดเลยนะครับ เป็นเนื้อช็อกโกแลตนะครับ เนื้อช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลตมาทำนะครับเป็นเนื้อว่านนี่แหละครับแต่สีจะคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับก็เลยว่าเนื้อช็อกโกแลตนะ เอฟ ซี ครับสวยๆนะครับ เนี่ยครับ มีรายการระบุให้ชัดเจนนะครับเป็นชุดนำฤกษ์ด้วยนะ เอฟ ซี นะ เป็นชุดนำฤกษ์ด้วยนะครับ สำหรับพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่จื่อเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งพระอาจารย์ท่านมีความเมตตาสูงนะครับ ประวัติของท่านคือจัดสร้าง หาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านนะครับที่เดือดร้อนนะครับ เพื่อให้มีน้ำในการทำการเกษตรนะครับอุปโภคบริโภคนะครับเมตตาสูงมากนะครับหลวงปู่จื่อนะครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจองค์นี้ก็ทักแชท add ไลน์มานะครับองค์ละแปดร้อยเช่นเดิมนะครับ แปดร้อยเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามา เป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี มีอีกองค์หนึ่งครับปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่จื่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับที่อีสานพระเครื่องก็ให้ความเคารพนับถือนะครับให้ความเคารพนับถือถึงเป็นพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายอีสานของเรานะครับสายอีสาน ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์สุริยันหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมหลวงปู่จื่อ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่คีบนะครับ หลายๆครูบาอาจารย์นะครับทางอีสานนะครับซึ่งอีสานพระเครื่องก็เคารพบูชานะครับ ต่อมานะครับของหลวงปู่จือปิดตาจัมโบ้องค์นี้นะครับ จะเป็นนะครับ จะเป็นเนื้อใบลานนะครับ หน้ากากสองกษัตริย์ เนื้อใบลานหน้ากากสองกษัตริย์นะครับ จะเป็นต่อโค้ดภาษาจีนนะ เอฟ ซี นะ เป็นเนื้อใบลานหน้ากากสองกษัตริย์ ดูครับ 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 เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี ดูเลยครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่าหลวงปู่จือนะครับ ดูครับ เอฟ ซี ครับ เลขโค้ดนะครับ เอฟ ซี ครับ เลขโค้ดหนึ่งเก้านะครับ เลขโค้ดหนึ่งเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ เห็นไหมครับ เลขโค้ดหนึ่งเก้านะครับ แล้วมีคำว่า สอง เค นะครับ แล้วมีคำว่า สอง เค นะครับ โค้ดภาษาจีนนะครับ โค้ดภาษาจีนนี้จะแปลว่านะครับ เอฟ ซี ครับ โค้ดภาษาจีนนี้จะแปลว่า ของล้ำค่านะครับ ของล้ำค่านะครับ ถ้า เอฟ ซี เช่าไปเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เราเคารพนับถือเนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่จือนะครับ หรือวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์หลายๆองค์นะครับ เป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จัดสร้างแค่นะครับ สามสิบ องค์นะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับเนื้อปิดตาจัมโบ้เนื้อใบลานนะครับ หน้ากาก สองกษัตริย์นะครับ หน้ากากสองกษัตริย์นะครับ ดูครับ เอฟ ซี ครับ องค์นี้ผมเอานะครับ เอฟ ซี เปิดให้เลย ผมเอาแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท นะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ เอาแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับปิดตาจัมโบ้นะครับ หน้ากากสองกษัตริย์นะ เอฟ ซี ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามา หลวงปู่จือนะครับ เป็นวัตถุมงคล อีกรุ่นหนึ่งหรือว่าเป็นวัตถุมงคลของเกจิท่านหนึ่งน่าเก็บบูชานะครับ พุทธคุณท่านเมตตาสูงมากนะครับ เอฟ ซี ครับ ท่านเมตตาสูงมากนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา มาถึงนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาบ้างนะครับ รอบนี้นะครับ เป็นเหรียญนาคปก เนี่ยรุ่นมหาละรวย อีสานพระเครื่องเคยแบ่งปันไปแล้วนะครับ เป็นมหาละรวย ตรงนี้นะครับจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ หลังแบบนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าหลังแบบนะครับ หลังแบบก็คือนะครับ ด้านหลังจะเป็นร่องนะครับ เหมือนปั๊มลงนะครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนปั๊ม ปั๊ม ปั๊มลงด้านนี้นะครับ ปั๊มลงด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนหลังแบบนะครับ เลขโค้ด number เจ็ดเจ็ดนะ เอฟ ซี นะ เหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ จัดสร้างมาเยอะนะ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะ เลขโค้ดเจ็ดเจ็ดนะ เหรียญนี้เอาไปนะครับให้ เอฟ ซี แบ่งปันไปเลยนะครับห้าร้อยบาท นะครับ เอฟ ซี สำหรับนะครับ นาคปกนะครับรุ่นมหารวยนะครับ พิธีปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับเสกที่ธรรมอุทยาน องค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี แบ่งให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับห้าร้อยบาท นะครับสนใจก็ทักแชทไลน์ก็มาครับวัตถุมงคลของปู่ศิลานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนาคปกนะครับรุ่นมหารวยเช่นเดิมนะครับแต่นี่จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ เอฟ ซี ครับล็อกเก็ตนะครับ ด้านหลังอุดมวลสารนะครับ ด้านหลังจะอุดมวลสารนะครับแล้วต่อโค้ดด้วยนะ สร้างไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับ เลขโค้ดสองหกนะครับ เลขโค้ดสองหกรวมกันเป็นแปดนะครับเลขมงคลด้วยนะครับดูมวลสารนะครับ สำหรับล็อกเก็ตนะครับ เอฟ ซี ครับล็อกเก็ตนะครับ รับประกันแท้นะครับ ดูครับ ล็อกเก็ตนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบครับ เอฟ ซี แบ่ง เอฟ ซี เลยเป็นของขวัญปีใหม่ให้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับล็อกเก็ตมหารวยนะครับ ล็อกเก็ตนาคปกรุ่นมหารวยนะครับจัดสร้างน้อยนะครับ ด้านหลังอุดมวลสารนะครับ เอาที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบล็อกเก็ตนะต่อมานะครับเจริญทรัพย์ ผงเจริญทรัพย์นะครับ เอฟ ซี ครับ ต่อมานะครับเจริญทรัพย์ เคยแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับองค์นี้ฝังตะกรุดนะ เอาสามร้อยห้าสิบครับ เอฟ ซี เอาสามร้อยห้าสิบ นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบมีอยู่สององค์นะ ถ้ายกสองลดให้นะครับถ้ายกสองลดให้ อันนี้ปิดทองนะครับ ปิดทองฝังพลอยนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้า ยกสององค์นะครับมีลดให้นะครับ เอฟ ซี ถ้ายกสององค์มีลดให้สนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับสำหรับวัตถุมงคล รุ่นไหนนะครับ และจะเป็นนะครับของหลวงปู่ศิลาอีกนะครับก็จะเป็นนะครับพระผงรูปเหมือน รอบนี้จะแบ่งปันให้เลยนะครับ เอฟ ซี พระสำหรับพระผงรูปเหมือนนะ รอบนี้แบ่งปันให้เลยนะ มีอยู่นะครับ มีอยู่สี่องค์นะครับรอบนี้มีอยู่สี่องค์สำหรับพระผงรูปเหมือนนะ ปลุกเสกพร้อมกับเหรียญเจริญพรนะครับปลุกเสกพร้อมกับเจริญพรนะครับสำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับ รับประกันพระแท้นะครับด้านหลังต่อโคนะเอ่อด้านใต้ฐานต่อโคนะนะครับ ต่อโคดนะนะครับสำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับ เอฟ ซี ครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับ เอานะครับ เนี่ยด้านหลังต่อโคดนะนะครับใต้ฐานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับคำว่ารวยรวยล้านล้านนะครับ รวยรวยล้านล้านนะครับ เอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี องค์ละสามร้อยบาท สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับมีอยู่สี่องค์นะครับตอนนี้สำหรับพระผงรูปเหมือนเอาองค์ละสามร้อย นะครับองค์ละสามร้อยบาท ของหลวงปู่ศิลารับประกันพระแท้เลยนะครับจัดสร้างปีหกสี่นะครับหรือองค์นี้ ที่สวนสงแกเปะนะครับหรือวัดโพธิ์ศรีสะอาดนั่นเองนะครับ เอฟ ซี สนใจทักแชทและ add ไลน์กันเข้ามานะครับมีอยู่สี่องค์ องค์ละสามร้อยนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ต่อมานะครับต่อมา ต่อมาก็จะเป็นนะครับ ตะกรุดนะครับตะกรุด เนื้อทองเหลืองนะครับ จะมีจีวรกับด้ายสายสิญจน์นะครับจะเข้ากรอบให้เรียบร้อยแล้วครับเลขโค้ดนะครับเลขโค้ดก็ เอ่อหนึ่งหกเก้านะครับหนึ่งหกเก้า ดูครับ นี่จะเป็นสายสิญจน์นะครับ กับจีวรนะครับจีวรจะมีตาปั๊มของหลวงปู่นะ เอฟ ซี ครับ ดูนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดศสลานะตรงนี้นะครับต่อโค้ดศสลานะครับแล้วก็เลขโค้ดนะครับ หนึ่ง หกเก้านะครับ เอ็ก ซี หนึ่งหกเก้านะครับ เข้ากรอบให้เรียบร้อยนะครับเข้ากรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้ได้เลยนะ นะครับ เอฟ ซี ครับสนใจนะครับทักแชทไลน์เข้ามานะครับสำหรับตะกรุดนะครับสำหรับตะกรุดเปิดแบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับตะกรุดนะครับตะกรุดหัวใจเศรษฐีรุ่นเจ็ดเจ็ดนะ สามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะครับ เอฟ ซี ครับ ต่อมานะครับต่อมา ต่อมาก็จะเป็นวัตถุของมงคลของ หลวงปู่จื่อเช่นเดิมนะครับ เทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับเหรียญสมปรารถนานะ เอฟ ซี นะ เหรียญสมปรารถนานะครับเหรียญนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะ เอฟ ซี นะ สภาพสวยๆเลยนะครับเหรียญสมปรารถนานะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญสมปรารถนานะครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมเหรียญนะครับ ดูครับด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาค มีต่อคำว่ารวยนะครับ เลขโค้ดนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดแปดแปด เลขสวยด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เลขสวยด้วยนะครับ ดูครับ เป็นรูปของหลวงปู่นั่งพานนะครับหลวงปู่นั่งพาน สมปรารถนานะครับ หน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองทิพย์ เนี่ยครับ หน้ากากทองทิพย์ องค์นี้เอาอยู่ที่นะครับ เอฟ ซี ครับเอาอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ ทองแดงลมดำของหลวงปู่จื่อนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี หน้ากากทองทิพย์ สวยๆเลยนะครับสภาพเดิมๆ เอฟ ซี สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับหกร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญสมปรารถนาของหลวงปู่จื่อนะครับ กล่องเดิมครบนะครับกล่องเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหลวงปู่จื่อนะครับ เป็นนะครับ ศิวลีเจ้าทรัพย์นะครับศิวลีเจ้าทรัพย์ ดูครับ เอฟ ซี ครับ ศิวลีเจ้าทรัพย์ เป็นรายการที่สามนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ ลงยาเต็มสูบนะครับทองแดงมันปูนะครับ ลงยาเต็มสูบเลยนะครับ เอฟ ซี ชมนะครับ ความสวยนะครับ สวยๆนะ ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะครับ เทพเจ้าเป็นพระโชคลาภนะครับแห่งโชคลาภ ดูครับ เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้เลขโค้ดหนึ่งเก้านะ เนี่ยครับ เลขโค้ดหนึ่งเก้านะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ บนบนเอ่อ ขอบหูเหรียญนะครับใต้หูเหรียญตรงนี้นะ หนึ่งเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ องค์นี้นะครับองค์นี้ผมเปิดให้ เอฟ ซี เลยนะครับเอาห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับนะครับสำหรับ เอ่อ เหรียญนะครับ ศิวลีเจ้าสัวนะครับศิวลีเจ้าทรัพย์นะครับศิวลีเจ้าทรัพย์ เอา เอาห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบบาททักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับของหลวงปู่จือนะครับเช่นเดิมนะครับ กล่องสวยนะครับ สถาบันรับรองการตรวจสอบวัตถุมงคลนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นนะ จะเป็น ทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาพื้นขาวลงขอบนะครับ ลงยาจีวรนะครับ พิมพ์ห่มคลุมนะครับห่มคลุมดูสวยๆครับ เอฟ ซี ด้านข้างขอบเหรียญจะมีคำว่าชนะจน นะครับจะมีคำว่าชนะจน ดูความคมความชัดของใบหน้านะครับลงยาขาวนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวย สวยมากเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี เลขโค้ดนะครับเลขโค้ด สองหกศูนย์นะครับรุ่นชนะจนนะครับ เอฟ ซี ครับสนใจทักแชท add ไลน์มานะครับเหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้อยู่ที่ ห้าร้อยครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับห้าร้อยห้าสิบ ราคาเบาๆเลยนะครับเอาไปแบ่งปันไปบูชากันนะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับชนะจนของหลวงปู่จือนะ เอฟ ซี นะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ ของหลวงปู่จือนะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดง เหรียญหล่อนะครับของหลวงปู่จือ เจ้าสัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับณชาลีตินะครับเป็นคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับ ของหลวงปู่จือนะครับ เหรียญหล่อสวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้เอาสามร้อยบาทครับเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สำหรับ เหรียญหล่อ เจ้าสัวนะครับเจ้าสัว มหาเศรษฐีนะครับสามร้อยบาทนะ ต่อมานะครับต่อมานี่ก็จะเป็นนะครับ เหนือดวงหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ เอฟ ซี ครับหลวงพ่อทองนะ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เหนือดวงหลวงพ่อทองเอาไป ห้าร้อยบาท เอฟ ซี ห้าร้อยบาท เหนือดวงหลวงพ่อทองนะครับ เป็นเนื้อ สอง เค นะครับเป็นเนื้อ สอง เค เป็นเนื้อ สอง เค เอาไปห้าร้อยบาท เอฟ ซี ต่อมานะครับก็จะเป็น พระเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสหธรรมิกนะครับ ของหลวงปู่จื่อครับคือหลวงปู่ประเสริฐนะครับซึ่งเป็นหลานชายของหลวงพ่อผางเลยนะครับ ท่านเป็นหลานของหลวงพ่อผางนะครับหลวงปู่ประเสริฐ นี่จะเป็นนะครับ จะเป็นเหนือดวงเหมือนกันนะครับเหนือดวงหลวงปู่ประเสริฐนะครับ เหนือฉนวนมวลสารนะครับพระเก่าของหลวงพ่อผางนะครับ จัดสร้างแค่เก้าร้อย เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ นี่เอาไปเก้าร้อยครับ เอฟ ซี ครับ เอาไปเก้าร้อยบาท เอาไปเก้าร้อยบาท นะครับ นี่จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับนี่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบิน ของหลวงปู่ประเสริฐนะเหนือดวงเหมือนกันองค์ละเก้าร้อยแบ่งให้ เอฟ ซี ไปบูชา นะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับองค์ละเก้าร้อยบาท ต่อมานะครับเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เหรียญยิ่งมียิ่งรวยรุ่นแรกนะครับหลวงของหลวงปู่บุญมานะครับ ของหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับปราจีนบุรีนะ เอฟ ซี นะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลย เอฟ ซี หน้ากากทองทิพย์นะครับ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์ ผมเอาสามร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สำหรับเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ โชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับปราจีนบุรีนะครับซึ่งเป็นเกจิองค์หนึ่งนะครับ ที่ เมตตามีความเมตตาสูงมากนะครับเมตตาสูง นะครับ สวยๆเลยนะครับดูถุงนะครับด้านในกล่องซีลอยู่เดิมๆนะ เอาเหรียญละสามร้อยบาท เอฟ ซี ครับเหรียญละสามร้อยบาทสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ได้นำวัตถุมงคลนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านมา ให้ เอฟ ซี ได้เช่าหาบูชากันนะครับ สนใจรุ่นไหนองค์ไหนของหลวงพ่อ อะไรก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมีของหลวงปู่จื่อหลวงปู่ศิลานะครับ หลวงพ่อทองนะครับหลวงปู่ประเสริฐนะครับ แล้วก็หลวงปู่บุญมานะมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้เช่าหาบูชากัน หลากหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับซึ่งเป็นพระเกจิที่มีความเมตตาสูงมากนะครับของแต่ละแต่ละองค์นะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและก็ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานพระเครื่องด้วยนะครับ ครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนขึ้นปีใหม่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นปีใหม่แล้ว ทิ้งความทุกข์ความโศกไว้ในปีเก่านะครับ ปีเก่าปีใหม่แล้วก็ขอให้พบเจอในสิ่งดีๆ หมดหนี้หมดสินนะครับค้าขายร่ำรวย การเงินก็อย่าให้ติดขัดนะครับมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ตลอดไปนะครับมันหามันทำมันทานเหมือนคำหลวงปู่บอกนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับวันนี้สารพระเครื่องก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหลังปี เอ่อหลังปีใหม่ไปแล้วนะครับน่าจะเป็นช่วงต้นมกราปีหกแปดนะ เดี๋ยวจะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่หลายๆเกจิอาจารย์มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับวันนี้สารพระเครื่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ